กับเล่เลยวัน เรียกว่าตีดูเหลา น่าเดินนาเสียมนี่เลยนะ แต่พอเล่ข้างหลังนึกจากโกเที่ยวเลย
มันเป็นแม่งความรู้สึก
ความรู้สึกอะพื้มาก การเนี้ยถ้ากาวอะไรเดินตรงๆวูดไปตรงนู้นถึงพอเดินมันเที่ยวก็พื้นะ
มันก็ธรรมดามันสั้นกัน นี่มันเคยมีมั้งแตง
อาจจะ
นี่มันเคยมีมาแตงไหม
พี่
ก็ตกใจน้องเรียกก็ตกใจมาเร็วมา มา
ไอ้ตอนนั้นเรื่องไม่ดีเลย
เอา เราจะสู้ไปด้วยกัน ไปเดินบนเล็ก
อะไร
ต้องขออภัยกับนักท่องเที่ยวด้วยครับผมพอดีพื้นยังไม่ค่อยแห้งดีนะครับต้องถอดรองเท้าและเดินเท้าเปล่าก่อนนะครับ
พอดีพื้นยังไม่ค่อยแข็งแรง
หรือท่านใดจะรอได้นะครับอีกประมาณสัก 2-3 นาทีเดี๋ยว
ไป
ไป
ไปเร็วนะหรือมันเดี๋ยวนี้
ให้ใส่แล้วนะครับผม สักแป๊บหนึ่งนะครับนั่งคอยก็ได้นะครับแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวจะมีถุงเท้าให้ใส่นะครับ
พี่พาน้องไปตีพึ่งก่อนมาเรา
ตายเลยตายเลย
ถ้าบางท่านไม่รอก็ถอดรองเท้าเดินเท้าเปล่าได้เลยครับผม
เอาตีพึ่งไปก่อน
พยายามทำใจสู้กัน
<laughs> พาเมียเลิกกันนะพี่ อ่ะถ่ายรูป
ใจอันครับ
ที่ไม่ได้มาด้วยกันเมื่อกี้นี้นะครับผมที่ว่าเดิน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 มาเลยนะครับขอสองท่านนะครับมีไม่ได้มีบัตรนะครับผมต้องเอาบัตรให้ผมด้วยนะครับผม ขอบัตรให้ผมด้วยนะครับ
ไม่พอเดินเดินต้องรู้สึกมันเปรี้ยวกว่าเพิ่มอีก
น้องพิษ เอาหันมาโชว์หันมาโชว์